เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับ หมายเลขตัวถังของรถยนต์ ฮอนด้า นะครับ รถคู่ใจของเพื่อนๆนะครับ ในแต่ละตำแหน่งมีความหมายของมันอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาถอดรหัสหมายเลขตัวถังรถของเพื่อนๆกันนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง ให้เพื่อนๆเตรียมหมายเลขตัวถังไว้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีครับทุกคน เจอกันเช่นเดิมครับ ผมเอ็ม ฮอนด้ากับช่องสุขเล็กๆของ CB และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระในรถยนต์ในคลิปต่อไปนะครับ ผมต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับ ว่าสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ผมได้จากประสบการณ์ของผมทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับ ด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาถอดรหัสนะครับ ความหมายของหมายเลขตัวถังของรถยนต์ ฮอนด้า นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ใช้รถยนต์ ฮอนด้า อยู่ อยากรู้สงสัยว่าหมายเลขตัวถังของเราในแต่ละตัวมันหมายความว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันในคลิปผมทำไว้ให้แล้วนะครับ บอกก่อนนะครับว่าหมายเลขตัวถังที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆเป็นของรถยนต์ ฮอนด้า ตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปัจจุบันสามารถถอดรหัสแบบนี้ได้เลยนะครับ ว่าแต่ละตัวมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ผมต้องขอบอกนะครับ หมายเลขตัวถังของรถยนต์ ฮอนด้า ทุกรุ่นในทั่วประเทศบ้านเรานะครับ ผมจะเป็นเลขประจำตัวบ่งชี้ของแต่ละคันนะครับ ผมเหมือนกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ มันจะไม่เหมือนกันในแต่ละคัน แต่มันจะบอกอะไรเราได้บ้างอ่ะผมยกตัวอย่างให้นะครับ หมายเลขตัวถังที่ผมจะเอามายกตัวอย่างด้านบนนี้นะครับ MRHGM แบบนี้เลยนะครับ ผมจะขึ้นหลักไว้ทั้งหมด 17 หลักนะครับ ครบเลยเรามาดูความหมายของแต่ละหลักกันนะครับ มาดูหลักที่ 1 2 3 นะครับขึ้นต้นด้วย MRH อันนี้หมายความว่าผลิตในประเทศไทยครับ สังเกตไหมครับ จะขึ้นต้นด้วย MRH ผลิตในไทยหมดครับ แต่มี ฮอนด้า บางรุ่นนะครับ บางรุ่นที่ ฮอนด้า ก่อนหน้านี้นำเข้ามาขายในบ้านเรานะครับ จะขึ้นต้นด้วยตัว J ครับ J นำหน้านะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วยตัว J นำหน้าหมายความว่าผลิตจากประเทศญี่ปุ่นครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับจะผลิตในโรงงานบ้านเราก็ขึ้นต้นด้วย MRH หมดนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักที่ 4 5 6 นะครับ สังเกตว่าในตัวอย่างมันจะขึ้นคำว่า GM ให้ GM คืออะไรก็คือรุ่นรถครับ รุ่นรถ GM หลายๆท่านรู้นะครับ GM ว่าคือ City ครับ ถูกต้องนะครับ หมายเลขที่ผมเอามาขึ้นให้ดูเนี่ยคือ City นะครับ ถ้าเป็น Civic มันจะขึ้นด้วยคำว่า F ครับ FD FB FC นะครับ ตัวปัจจุบัน FE นั่นเองนะครับผม ทีนี้เรามาดูหลักที่ 7 ครับผม หลักที่ 7 นะครับ สังเกตว่าที่ผมยกตัวอย่างจะเป็นเลข 5 เลข 5 คือ 4 ประตูเกียร์เมนวลครับ หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเลข 6 หมายความว่า 4 ประตูเกียร์ automatic นะครับ ทีนี้เรามาดูหลักที่8นะครับตัวนี้นะครับหลักที่8คือเกรดรุ่นของรถนะครับพูดง่ายๆก็คือรุ่นต่ำรุ่นกลางรุ่นท็อปนั่นเองนั่นครับเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างแบบนี้ให้ดูนะครับว่าเลขอะไรเป็นรุ่น S เลขอะไรเป็นรุ่น V นะครับตามนี้เลยนะครับผมโอเคทีนี้เราไปดู
Yeah.
หลักที่9ครับ ตามตัวอย่างมันขึ้นคำว่า0คือมันเป็นข้อมูลบ่งชี้เฉพาะนะครับอันนี้ไม่มีความหมายนะครับในส่วนของหลัก9นะครับผมไปดูหลักที่10หลักที่10คืออะไรก็คือปีผลิตรถครับถ้าดูตามตัวอย่างข้างบนนะครับ
No.
E ก็คือปี 2014 เดี๋ยวเราลองมาไล่กันนะครับถ้าเป็นตัว A ล่ะปี 2010 ครับถ้าเป็นตัว B 2011 ครับตัว C 2012 ครับตัว D 2013 ครับตัว E เหมือนข้างบน 2014 ครับอ่ะแล้วเพื่อนๆสงสัยแล้วถ้าเป็นรุ่นที่มันต่ำกว่าปี 2010 ล่ะมันจะเป็นตัวเลขครับเช่นถ้าเป็นเลข 9 นะครับก็จะเป็นปี 2009 ครับถ้าเป็นเลข 5 ก็ปี 2005 ครับลงไปเรื่อยๆครับนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นปี 2010 ก็เป็นภาษาอังกฤษแทนเข้าไปนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูตำแหน่งหรือหลักที่ 11 ครับ สังเกตว่าในตัวอย่างมันจะเป็นตัว P ตัว P คือโรงงานที่ผลิตหรือที่ตั้งของโรงงานที่ผลิตครับถ้าเป็นตัว P จะอยู่ที่อยุธยาหรือโรจนะนั่นเองนะครับในประเทศไทยหมายเลขตัวถังตัวนี้นะครับหลักที่ 11 จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือตัว P และตัว T T ก็คือ Thailand นี่แหละครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นตัว T ข้างไหนเป็นตัว T หมายความว่าผลิตที่ปราจีนบุรีครับจังหวัดปราจีนบุรีก็จะมีอีก1โรงงาน ฮอนด้า มี2โรงงานนะครับส่วนหมายเลขหลักที่ 12 ถึง 17 นะครับจะเป็นลำดับในการผลิตรถของคันนั้นๆนะครับว่าผลิตเป็นคันที่เท่าไหร่ลำดับเท่าไหร่ก็เรียงกันไปครับว่ากี่หมื่นคันนะครับก็ตามลำดับนั้นแหละครับเป็นไงบ้างครับนี่จะเป็นความหมายทั้งหมดของหมายเลขตัวถังรถยนต์ ฮอนด้า ทั้ง 17 หลักนะครับเพื่อนๆลองไปไล่ดูกันดูว่ารถเพื่อนๆเกรดไหนนะครับปีไหนตรงกับวันที่เราออกหรือเปล่านะครับวิธีดูความหมายของหมายเลขตัวถังก็อย่างที่ผมแจ้งไปในคลิปนะครับเป็นไงบ้างครับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยทีนี้เรากลับไปดูหมายเลขตัวถังไปดูของเพื่อนดูของเราก็ได้ครับเรารู้เลยทีนี้ปีไหนเกรดไหนเกียร์อะไรตามที่ผมแจ้งไปเลยครับโอเคสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับพอลาไปก่อนสวัสดีครับ